ติดตั้งไฟ Ambientlight ในรถ HRV นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้ง เป็นตัว Dynamic นะครับ ตัว Dynamic เราสามารถทำเป็นไฟรุ้งได้นะครับ ฟังก์ชันของเขาก็คือเราสามารถ ทำตามเสียงดนตรีได้ มีฟังก์ชัน ต้อนรับการเปิดครั้งแรกนะครับ ทุกเมนูนะครับ เราสามารถ custom สีได้หมดนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างการใช้แอปพลิเคชันให้ดู นะครับ แอปที่ผมใช้นะครับจะเป็นแอป Ambient Light เลยนะครับ ก็เป็นตรงตัวเลย สมมติผมยกตัวอย่างในการเปลี่ยนสีนะครับ โอเค เดี๋ยวผม Connect ก่อน นี่ครับ Connect ง่ายๆเลย โอเค ทีนี้มาดูในเรื่องของการเปลี่ยนสีกันนะครับ สมมุติว่าผมเลือกสีนะครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกสีจากตรงเส้นข้างบนได้เลยนะครับ เราอยากได้สีอะไรปรับได้เลย สำหรับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ก็จะมีมือเปิด มีเส้นนะครับ มีช่องใน ที่เก็บของที่ข้างประตูครับ มีสองเท้าทั้งหมด 4 จุดหน้าหลังนะครับ ตัว HRV จะมีคอนโซลกลางด้วยนะครับ มีคอนโซลขวานะครับ คอนโซลซ้าย แล้วก็คอนโซลกลางนะครับ ส่วนสีเราก็สามารถเลือกจากแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ดิสหนึ่งนะครับ ดิสหนึ่งก็คือ กรณีถ้าเราต้องการปรับในตำแหน่งของที่เป็นเส้นนะครับ เราสามารถเลือกสีแยกได้เลยนะครับสังเกตที่เส้นนะครับ ที่เส้นกับมือเปิดนะครับ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ โดยที่สองเท้ายังเป็นสีเดิมทีนี้ผมจะเปลี่ยนสีสองเท้าครับ ผมเลือกสองเท้าให้เป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ สองเท้าของฟังก์ชันเดิมก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ของเดิมที่มาจากโรงงานก็ยังทำงานอยู่นะครับ ผมปิดประตูของเดิมดับนะครับ ก็จะเหลือตัว Ambient Light ไว้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูฟังก์ชันในเรื่องของ Dynamic นะครับ Dynamic ก็คือไฟวิ่งนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นสีรุ้ง ตัวนี้สีทุกเมนูเราสามารถ custom ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นฟังก์ชันตัวไหน เห็นไหมครับ นะครับ จะเป็น run สีวิ่งสีแบบนี้เล่นได้หมด หรือว่าจะเป็นตามจังหวะเสียงดนตรีสเปกตรัมอะไรพวกนี้ครับเนี่ยครับเวลาที่ผมพูดนะครับโลโล one two เห็นไหมครับ เขาก็จะมีการตอบสนองในเรื่องของเสียงนะครับ อันนี้เราสามารถเปิดเพลงได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เป็นเมนูอะไร โลโล one two three เห็นไหมครับเขาจะมีตามตอบสนองในเรื่องของเสียง โอเคนะครับ หรือว่าจะเป็นเมนูพวกนี้ครับ ทุกเมนูนะครับ เราสามารถเลือกสีได้ก็คือกำหนดสีเองนะครับ กดเคลียร์กดสีแดงนะครับ สมมุติว่าเป็นสีแดงนี่ครับเขาก็จะเป็นสีแดงวิ่งสีเดียว แล้วตำแหน่งของเส้นไฟนะครับ สมมุติว่าช่องเราไม่ชอบช่องที่มันเล็กไป หรือว่าความห่างของช่องมันเยอะไปอะไรเงี้ยเราสามารถปรับจากแอปพลิเคชันได้เลย นะครับ หรือว่าต้องการห่างๆให้มันทิ้งช่วงระยะได้หมดนะครับ เนี่ยครับ หรือว่าจะ add สีเป็น2สีก็ได้แล้วแต่นะครับ3สีนี่ ปรับให้ช่องระยะสั้นลง ปรับความเส้นถี่ขึ้นนะครับ หรือจะเป็นเส้นยาวๆได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว นะครับหยดน้ำนะครับ หยดน้ำเราสามารถที่สมมติผมเลือกสีแดงสีเดียว เห็นไหมครับ เส้นมันจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลย สมมุติว่าเราต้องการทำให้เป็นหยดน้ำสั้นๆ เราก็ทำได้เนี่ยครับ เขาก็จะมีความถี่ของเนี่ยครับ เล็กจิ๋วเลยเนี่ยครับ ถี่เยอะๆก็ได้ หรือว่าเราต้องการ add สีเข้าไป เป็นแดงน้ำเงิน เพิ่มเส้นยาว นี่ เขาก็จะสลับการวิ่งแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแบบนี้ไปนะครับ ในเรื่องของความสว่างก็เช่นกันครับ เราจะมีการปรับของ disc 1แล้วก็ disc 2นะครับ disc 1ก็จะเป็นในเรื่องของเส้นข้างบน นะครับ เดี๋ยวผมทำมาเป็นสีธรรมดาก่อน จะได้เห็นสีได้ชัดเจนนะครับ กดสีแดงเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ทีนี้ผมต้องการปรับความสว่างในเรื่องของ disc 1ผมมากดมาเข้ามาที่ light นะครับ ผมปรับ disc 1เห็นไหมครับ ตัวเส้นเขาก็จะ dim ลง ส่วนสองเท้ายังสว่างอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมต้องการปรับสองเท้าให้ drop ลงดูนะครับนี่ครับ หรือว่าเราจะสั่งปิดได้เลยนะครับ กลางคืนเราไม่อยากเปิดเราก็ปิดได้เลย อันนี้ผมก็จะเปิดสองเท้านะครับ นี่ ผมจะเปิดความสว่างของเส้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น RGB ค่อนข้างจะสีเข้มข้นนะครับ ก็คือแดงน้ำเงินเขียวชัดเจนเลย สีไม่เพี้ยนนะครับ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันต้อนรับการเปิดครั้งแรกนะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันของตัวนี้อยู่นะครับ เราเลือกได้ครับ เราเลือกเป็นสีเดียวก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ เราเลือกเป็นสีเดียววิ่งแบบนี้ก็ได้ครับ เวลาที่เปิดรถมาครั้งแรก หรือว่าจะทำเป็นสีรุ้งก็ได้ นี่ โอเคครับ ยังไงฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ กับช่างอ้ำครับ สวัสดีครับ